ข้อ เก้าสิบสี่ แบคทีเรียและราส่วนใหญ่ทำหน้าที่อะไรในระบบนิเวศ อืม ก็มาดูช้อยกัน ข้อหนึ่งเขาบอกตรึงไนโตรเจนในอากาศให้อยู่ในรูปที่พืชสามารถนำไปใช้ได้ เออ อันนี้คือแบคทีเรียใช่ไหม เออ เป็นพวก ที่ช่วย เออ แบคทีเรียที่ช่วยในการหมุนเวียนวัฏจักรไนโตรเจนอ่ะ อืม เช่นอะไรบ้างอะ ไรโซเบียมที่ปมรากถั่วใช่ไหม เออ ที่ช่วย คือแบคทีเรียเนี่ยจะแบบมีอิทธิพลอย่างมากในการช่วยหมุนเวียน เอ่อ วัฏจักร ตายแล้วเขียนไม่พอ เบียดหน่อยอ่านออกไหม วัฏจักร เอ่อ ไนโตรเจน อ่า ข้อสอง เขาบอกช่วยให้แก๊สและ สารประกอบไนโตรเจนหมุนเวียน อ่ะ ทีนี้อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหม เหมือนข้อหนึ่งข้อสองอันเนี้ยจะเป็นแบคทีเรีย ข้อสามเปลี่ยนสารอินทรีย์ให้เป็นแร่ธาตุสารอาหาร เออ อันเนี้ยถูกเลย เพราะว่า เออ แบคทีเรียและราเนี่ย คือส่วนใหญ่มันจะทำหน้าที่นี้อยู่แล้ว อืม คือจะทำหน้าที่ย่อยสลาย สารอินทรีย์ ให้กลายเป็นสารอนินทรีย์ อืม ซึ่งเนี่ยข้อสามเขาบอกเปลี่ยนสารอินทรีย์ให้เป็นแร่ธาตุ พวกซึ่งแร่ธาตุพวกนี้ก็คือสารอนินทรีย์ถูกปะ อ่า ก็จะตอบข้อนี้เลย ข้อสาม ข้อสี่เขาบอกเปลี่ยนพลังงานแสงให้เป็นพลังงานเคมีในอาหารเพื่อถ่ายทอดต่อไป อันนี้อะไรผู้ผลิตหรือเปล่า พวกพืชใช่ปะ อืม เขาข้อห้าสร้างอาหารจากกระบวนการสังเคราะห์ทางเคมีก็คือผู้ผลิตใช่ไหม เพื่อเป็นอาหารสำหรับผู้บริโภคอื่นๆ อืม เพราะฉะนั้นข้อ เก้าสิบสี่ เขาบอกแบคทีเรียและราทำอะไร เราก็ต้องตอบว่ามันย่อยสลายสารอินทรีย์ให้กลายเป็นสารอนินทรีย์ ซึ่งก็คือแร่ธาตุสารอาหารนั่นเองก็คือ แล้วผู้ผลิตอ่ะคือจะมาเอา อืมสารอนินทรีย์พวกนี้ไปใช้ต่อด้วย อืม ก็คือเป็นการหมุนเวียนสารถูกปะที่ต้องมีอยู่ในระบบนิเวศ ระบบนิเวศที่พูดไปข้อที่แล้วจะมีการถ่ายทอดพลังงานและการหมุนเวียนสาร ซึ่งขั้นตอนนี้คือการที่เราเอาสารนั้นอ่ะกลับมาให้ผู้ผลิตใช้ใหม่แล้วก็วนวนอย่างเงี้ย อืม เป็นหนึ่งในการหมุนเวียนสารด้วย ก็เพราะฉะนั้นข้อ เก้าสิบสี่ จะตอบช้อยข้อสาม